มันเฮ้ย
รถกูเกิดได้ไหมเนี่ย
ก็ได้
รถเกิดอะไรเว้ย ลงล่าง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 
ลงล่างลงล่าง
ตรงไหนอะไรตรงไหนอะ
เราต้องเข้าตรงกลางก่อนแล้วค่อยลงล่างไง
ที่สองที่สองที่สอง
เฮ้ยมีเครื่องบิน
มึงจะลงล่างเลยไม่ได้เว้ย
เฮ้ยมีเครื่องบิน
ไอ้เหี้ยไปเครื่องบินได้ไอ้เหี้ย
มีเครื่อง
ไอ้
เอามึง
บินไหม
เยี่ยมเลย
ติดอะไรอีกเนี่ย
หินเยี่ยมเลยกู
อะไรวะเนี่ย
เอา
ละเกียด
ไอ้เหี้ย
อีกแล้ว
จริงๆ
เฮ้ยไอ้เหี้ยภาพกูเป็นดินน้ำมันไอ้อะ
ใช่เหมือนกูอะตอนโหลดตอนแรกมันจะเป็นน้ำมัน
ดินน้ำมัน
ดินน้ำมัน
ใช่
ไอ้ค้างแล้วเครื่องกูค้าง
นี่
ค้างอ้าวเวน
อ้าวอ้าว
เฮ้
คนขับค้างไปแล้ว
ย เอ้มามือกัน
เฮ้ยปรบมือ
เดินไปแล้วเดินไปเลยเดินไปเลยไอ้เหี้ย
สุดยอดเยี่ยมไปเราวิ่งไปกันเถอะ
โอ้
อีกนานกว่ามันจะกลับมา
เดี๋ยวได้ของใหม่เว้ย
เฮ้ยจักรยานเยี่ยม
นี่เอาแล้วมาแล้ว
มาแล้วโหลงเนิน
มี
นี่
ถ้าเก่งขามสุดๆ
เก่งขามากๆไอ้
เขากินหน่อยแป๊บไอ้สัส
กลับ
เฮ้ยเหมือนมีอะไรทางซ้าย
เฮ้ย
จะจอดตรงนี้เว้ยตรงนี้แหละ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 
ได้เลย
เฮ้ยตรงนี้แหละตรงนี้แหละอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเขิมสุดๆขี่จักรยานมาบุก
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
โหเพียบเลย
นั่นไงนี่เลย
ไปเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน
เฮ้ยดักตีมันมันนี่เข้าบ้านมาแล้ว ไอ้
MG42 เออ
หมดอีอ่ะ
MG MG42 ไอ้เหี้ย
เอ้ยจิ๋วไอ้เว้ย
ดับคู่เลย
เหี้ยแผนที่กูวางไว้จบสิ้นแล้วไอ้เหี้ย
จบสิ้นนะ
เอ้ยเหี้ย เอาแล้ววิ่งเห็นแล้ววิ่งมาแล้วไอ้เหี้ย
มาแล้ว
มาเงี้ย
โอ้โหกูโดนตัวเดิมเลย
ไอ้เหี้ยโปยสัตว์เหี้ย
โป้ยทำไมมันไม่โป้ ไอ้เข้ามายังเนี้ย
กำลังเข้าอยู่รอวันหนึ่ง
เน็ตไม่ได้หลุดใช่ไหม
ไม่หลดไม่หลดไม่หลดกำลังเข้าไปอยู่
โอเคไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดแต่มึงค้างไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมันอยู่ค้างกูแบบ
เฮ้ยยิ้ม MG42 อยู่ในบ้านยิ้ม
เข้าไปแล้วเว้ยมันไม่เห็นกูหรอกมันไม่รู้หรอกกูอยู่เงี้ยเอาอะไรเงี้ย
หลบหลบหลบ
ตอนจะแผงกูเข้าไป
เย็ดเค
ตายแล้ว
เย็ดเคโคตรโหดไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์เอามานี่เลยเอามานี่เลยไอ้สัตว์
ตั้งหนึ่งตัวเนี่ย เอาปืนเอาปืน
มัน
เฮ้ยเฮ้ยไปอีกหนึ่งตัวเฮ้ยเฮ้ยเย็บ
เฮ้ยเอาเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหเหี้ย
มันรู้ได้ไงวะมันรู้ได้ไงวะ
รู้ได้ไงว่ากูมันรู้ได้ไงว่ากูอยู่ตรงนั้นไวะไอ้สัตว์
มันรู้ได้ไงวะ
ทำได้ไงวะไอ้เหี้ย
นั่นสิ
โอ้ยเอาแล้วระเบิดตุ้มตามตุ้มตาม ไอ้เหี้ยกูยังไงกูก็คุม iron sight ระยะไกลเกมนี้ไม่ได้ไอ้
อ๋อ
ไอ้สัตว์เกมนี้กูคุมไม่อยู่ไอ้เหี้ย
เป็นปฏิปักษ์กันเลยไง
เหี้ย
อ้าว
ไอ้เข้ามาแล้วไอ้เข้ามาแล้วไอ้ขับรถไปดิ
ไอ้มาแล้วในที่สุด
กำลังโหลดอยู่กำลังโหลดอยู่วันนึงกำลังโหลดอยู่
ไอ้เฮียโหลดอยู่
ตาย โอ้ยเหี้ยเอ้ยมันโดนยึดอีกแล้วไอ้ชิบหายเหี้ยกูเฮ้ยกูไกลเลยสัตว์
โอ้
โอ้ย
ไอ้บ้าเอ้ย
เร็วเร็วเร็วเข้าไปเร็ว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 
กูวางระเบิดไว้ที่บ้านตัวเอง
รถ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 มาแล้ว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 
ไหนวะเอ้ยกูมาโอ้อยู่ตรงนี้พอดีเลย
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วสวย
หมดแล้วจักรยานมาแล้ว
จักรยาน
โอ้กูเอง
เฮ้ย bicycle biskik ไงยิ้ม
โอ้ยโอ้
ออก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 
ฮะ
เอาไปก่อนได้ไหมเพื่อนเพื่อนก่อนหน้า
เอางั้นเลยเหรอ
โอ้ไม่นะ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้หยุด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 
ไอ้มาช่วยด้วย
นี่ เฮ้ยกูมาแล้ว
ยิง
ไอ้เหี้ย
ไม่ตายอะไรเนี่ย
ไม่รู้
ไอ้
เฮ้ยยิงไม่ได้
เหี้ย
ยิง
ลงรัดไปลงไอ้นี่รถไอไม่ได้ไอ้เหี้ย
ขวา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 
มุมไม่ให้มุมไม่ให้
ลงรถไอไม่ได้ ลงรถไอไม่ได้อะ
ลงเลยไอ้ไม่ได้คืออะไรวะ
ลงรถไอไม่ได้เมื่อกี้ไอ้เหี้ย
ไอ้บนหน้าต่างหน้าต่าง
ยิงโอเคนั่นแหละสวยข้างหน้าสองไอ้กา
เฮ้ยเท่
กูวิ่งอีกแล้วกูวิ่งอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ทัน เฮ้ยเท
ในบ้าน่ข้างหลัง
หลัง
อู้ยังไปดีกว่าดีหัวเมื่อกี้อ่ะ
ว้ายขับไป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 
กูวิ่งอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยเหนื่อยเลย
เดี๋ยวเสร็จแล้วไปรับ ยิงมันเรายิงมันยิงมันยิงมัน
นะ ปั่นจักรยานไปแล้วไอ้
ไหนวะ
ข้างหน้าไอ้ข้างหน้าโอ้โหไอ้สัส
อ้อ หัวกูแตก
หัวแตก
โอ้
เลย
ย
ไอ้ยิ้มสู้ๆ
ยิงมาเราเนี่ย
ยิงถูกเวลาไว้ยิ้ม ยิ้มถูกเวลายิ้ม
เอ็นที่ดีแต่
ไม่ถูกเวลาวะ มึง
เดี๋ยวมารับเดี๋ยวมารับมัน
กูบอกให้
ไอ้เหี้ย
กูเลยมึง2 วิ กูเลยมึง2 วิ
ให้คนไม่ถนัดไอรอนไซต์เกมนี้ถูกเวลาวะคิดว่าไงวะ
ไอ้เหี้ยทางเนินไม่สูงไปโอ้กูขึ้นไม่ได้
เหี้ยอะไรมึงให้กูเอา SMG ง่อยๆนี่มันสู้อะไรกับกูไอ้สัตว์เนี่ย เฮ้ยมันมีกูไปสู้อะไร
เฮ้ยปืนพกเกมนี้แม่นมาก
เยี่ยมก็เอา20 มมไปสู้เยี่ยม
20 มม.
ฮะอะไรได้
เนี่ย20มมเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ยสัตว์ไอ้เหี้ย
ถ้าต้องสู้ 20มมขึ้นไม่ได้หรอกไอ้เหี้ย
กูดีอะไรสัตว์ได้เลยไอ้กูจะที่มอเฮ้ยรอกูด้วย
อ่าเฮ้ยบนเนิน
โอ้เหี้ยมันยิงหัวกู
เพียบ
ขึ้นมาเลยขึ้นมาขึ้นมา
น่าจะกำลังขึ้นไปอีก
เอายางแตกไอ้ยางแตก
ช่างแม่งดีไอ้เหี้ยเออสวย
โอเคช่างแม่งเฮ้ย reload กระสุนก่อนเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยดันซ้ายขวาซ้ายขวาโอ้โหเหี้ย
ไอ้เยี่ยมด้านซ้าย ไม่ ไอ้เยี่ยมแตก เฮ้ย
เหี้ย เรื่องที่อะไรดี
เล่นอะไรดีเยี่ยมมึงเอา recon มาได้ไหมนะ
ฮะ
recon
เอามึงเอามากูลงเป็น infantry แล้วเฮีย
เหี้ยโอ้โห PRD
อ๋อ
กูลงเป็น infantry แล้วเฮีย
เฮ้ยยิ้มขึ้น
มาแล้วมาแล้วมาแล้วออกมาแล้ว
ตายไป6ตัวอะไรเงี้ย
ไม่มีรถถังรู้สึกง่อยเลย
เออเดี๋ยวไอ้เหี้ยแม่งทำไมอยู่ในเวิร์แล้วนี่กูยิ่งกว่าพระเจ้าไอ้เหี้ยกูบอกเลย อยู่ในเวิร์แล้วกูยิ่งกว่าพระเจ้าอยู่ในเกมที่นี่แม่งมันตายยากตายเย็น
ยิ่ง ไอ้เหี้ยยิ่งกว่าสามัญชนอีกเกมเนี่ย ทำอะไรไม่ได้เลย
เหี้ย เหี้ยเข้าไม่ได้ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ยิงมันออกยิงมัน
เอ้ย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 
เอ้ยลงดิ
เอาไอ้ล่วง
มึงไม่ลงรถวะ
แล้วเหี้ยอะไรแต่มึงเห็นที่ข้างซ้ายอีก5ตัวไหมเพื่อนไอ้เหี้ย ที่ข้างซ้ายอีก5ตัวไหมไอ้สัตว์
กูจะทำยังไงดีวะ
เหี้ยอีก5ตัวไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
ตก
ไม่กูเห็นแล้ว
ทำไมมึงไม่เหยียบมันไว้
อบ 1.2 1.2นะ
กูก็ไม่รู้
ลงประตู
ทำไมมึงไม่เหยียบมันไว้
คุณเลี้ยวเข้าไปความดีอ่ะ
เหยียบไม่เหยียบมันไอ้
ไอ้มันมุมมันไม่ได้ไปกินเนี่ย ไปปุ๊บไอ้ความไปปุ๊บไอ้ความแน่นอนนี่
ไม่เหยียบมันไอ้
ยิงมันออกยิงมันยิงมัน ลงมาซ่อมแบบโอ้ยเหี้ยคนลงเนี่ยที่ถูกกูลงไอ้เหี้ยที่ถูกไอ้เหี้ย
ไอ้หลัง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 
ที่40ไอ้เหี้ยไอ้ตัวละเอียด
เฮล กูลง
กำลังวิ่งไปให้
เร็วเร็ว
โอราชิเน่
โอ้ย เฮ้ยเอาวะ
ชิเน่
ไอ้เหี้ยมันต้องเบาไอ้เหี้ย่
ชี้แน เข้าแคปแล้ว
เนี่ย
เอาไอ้ยิ้มตายไอ้ยิ้มตายได้ไงวะ
ยิ้มเกิดเร็วยิ้ม
ที่มันบ้านนี้เนี่ย มันบ้านอะ
เร็วกูป่ะ
เปิดไม่ได้
เร็ววิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาไอ้ออกไปละ
ไป
เกิดแล้วกูมาเกิดแล้วกูเกิดแล้วกู ออกมา
ให้อบยิงดีกว่าบางทีไอ้เก่งมันดีเกมนี้มากเลยเหี้ยเปลี่ยนไม่ได้
เปลี่ยนไม่ได้ด้วยกูขึ้นแล้ว
ก็สี่ก็สี่ก็สี่
ไอ้เหี้ยมันเต็มแล้วมันเต็มแล้ว
ไม่ได้ แล้วนี่
มันเป็นแค่3คนเหรอวะกูจำไม่ได้ว่าสี่นะ
ใช่กูจะได้มันเสีย
เนี่ยกดซีไม่ได้เนี่ย
เก่งการยิงบนรถเลยการยิงบนรถเป็นที่ยากสำหรับกูมากเลยเหี้ย
เฮ้ยยิ้มจัดการในเวลาแล้วนี่แหละโอกาส
ในการคุยอะไรแบบนี้
ของคุณ
การคุย การเหี้ยอะไรแบบ
โอกาสของมึงแล้ว นี่แหละ วืดเนี่ยยิงอะไรวะ
หมุน ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ยิงใครวะเมื่อกี้เนี่ย
นี่กูยิงอะไรเนี่ยยังไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
เดี๋ยว
ตาถั่วยิ้ม
มันยิงอะไรวะ เฮ้ย
มวย
เตรียมลงรถ
ว่ามึงลงสมัครที่กูเนี่ยเดี๋ยวว่าง่ายกว่าเยอะเลยเยอะ
เข้าบ้าน
โอ้
ไอ้เหี้ยระเบิด
เรา
ด้วยไอ้เหี้ย ไอ้เพื่อนเหี้ย
ไอ้ส้นตีน
ตอนนี้ บึ้มหาย3เลยเหี้ยเกิดแล้วกูนะ จะแพ้แล้วไอ้เหี้ย
ไปหมดเลย
เหี้ยกูลงก่อนรถอีกเยอะ
เราทำ
เอาไปเลย
กูก็สงสัย
เพื่อนแพ้ไงให้เราเกิดเร็วเพื่อนช่วยเราเกิดเร็วได้มาตรงนี้ได้
อยู่ในเหี้ย ไอ้ไอ้
ทำมา
เพื่อนมาแคปได้เร็ว
ไอ้รอยยิ้มด้วยเดี๋ยว
ไปรออะไรเหี้ยแคปจะแพ้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เป็นไงล่ะโคตรรักเพื่อนเลยเพื่อนกู ไอ้สัตว์เลย
บอทไอ้บอทไอ้บอท
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ยิ้ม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 ไอ้ยิ้ม
ไอ้บอทเหี้ย สามรอบแล้วไอ้สัส
เฮ้ย ไอ้มันหลบไป
ไอ้ยุบขึ้นมาเลยยุบขึ้นมาเลยยุบขึ้นมาเลย
ไอ้เหี้ยวางข้างหลังไอ้เหี้ย
ไอ้ข้างหน้าข้างหน้าโอ้ข้างหน้า
ไอ้มันหลบไม่ได้นะเว้ยเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ย เราก็
ไอ้เยี่ยมลงไอ้เยี่ยมลงรถเยี่ยมลงรถ
ไอ้เหี้ยมันลงได้
ไม่โดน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 หรอกไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก
เดี้ยง
ไม่โดนอะไรอะเต็มเต็มเลยเมื่อกี้เนี่ย
ยิ้มปากกันพอยด้วย ยิ้มปากกันพอยด้วย
ฮะ
เออกันพอยด้วย
อะไรนะ โอ้ยสัตว์
อ๋อ
โอ้ยสัตว์เอ้ยมันจะแหกไปไอ้เหี้ยไอ้กูกลับมากันพออีกเนี่ย
ไอ้เหี้ยแต่กูไปไม่ทันไอ้เหี้ยโง่
เอาอยู่ตรงนี้เองเหรอเอาเหรอ
ทำไมไม่เห็นเนี่ย ไม่เห็นไอ้เหี้ยทำไมไม่เห็น
ทำไมเราไม่เห็นวะ ทำไมวะ เออไอ้นั่นแหละ
ทำไมเราไม่เห็นเนี่ย
เอายิงไม่เข้ายิงไม่เข้าก็
โอ้ยิงมาแล้วกูจะเข้าไป
จัดสิครับ
ไอ้เหี้ย ไอ้กูกันน้อย
ไอ้เหี้ยทำไมเราไม่เห็นวะไอ้เหี้ย
เออทำไมเราไม่เห็นวะ
ไอ้เหี้ยเนี่ยพอยมากเลย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไมเราไม่เห็นน่ะ
ต้องเดี๋ยวทำไมเราไม่เห็น
ไอ้เอ้ยเป็นงูเราโดนฉกตายแล้วไอ้ตายคู่ด้วย
เหี้ย